อ่าสวัสดีครับ เอาวันนี้ผมก็ เอ่อเอาพระงั่งนะครับที่ได้มาใหม่สามองค์ที่ผมบอกว่า จะเอ่อนำมารีวิวให้ชมกันนะครับ ซึ่งเอ่อมีสององค์นะครับที่ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากอ่า นะครับองค์นี้ก่อน องค์นี้เป็น เอ่อรู้สึกว่าผมได้มาสององค์นะครับขายไปแล้วองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่ง นะครับองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่ง อ่า อ่ะคุณดู นี่คือพิมพ์นะครับพิมพ์พระงั่งฐานดินนะครับเอ่อพิมพ์หน้าเหยี่ยวเศียรมงกุฎอ่าพิมพ์หน้าเหยี่ยวเศียรมงกุฎจะเห็นไหมครับหน้าจะโฉบเฉี่ยวแหลมๆหน้าเหมือนเหยี่ยวเสียบเป็นมงกุฎ เป็นสไตล์พิมพ์พระงั่งโบราณนะครับอันนี้เนื้อนะครับ เนื้อเอ่อออกทองดอกบวบทองผสมแหละนะครับแต่ว่ากับน้ำตาลองค์นี้ดูง่ายนะ นะครับองค์นี้ถือว่าดูง่ายคุณลองดูจากเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อสัดส่วนก่อน นะครับเห็นไหมครับว่า ไหล่ นะครับพิมพ์ลึกอ่าขาฐาน เห็นไหมครับความลึก ของเก๊มีนะของเก๊มีเนื้อออก ออกน้ำตาลด้านๆไปเลยแล้วก็เหลืองๆเขอะๆอะฮะคือถ้าคุณถ้าคุณเห็นนะคุณจะรู้ว่าเออแม่งเนื้อเก๊พิมพ์ตื้นๆและองค์ขนาดสัดส่วนต่างๆเล็ก นะครับ อ่าดู ด้านหลังอันนี้เห็นไหมฮะ พิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึกชัดอันนี้ผมให้ดูระดับสายตาก่อนนะองค์จะขนาดนี้นะฮะถ้าไม่นับเลี่ยมองค์จะขนาดนี้นะ พิมพ์นี้ก็เอ่อมีคนมาขอซื้อผมนะแต่ผมไม่ได้ขายนะ เอ่อมันเป็นพิมพ์หายากตอนนี้คือว่า เอ่อต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับว่าหูเนี่ยหูด้านข้างหายไปอ่าหล่อมาไม่รู้สึกว่าหล่อมาไม่เต็มหายไปข้างหนึ่ง หายไปข้างหนึ่งแต่แต่ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ แท้ๆเนี่ยหายากนะแท้ๆเป็นพิมพ์ที่หายาก นะครับคุณดูเนื้อผมให้คุณดูเนื้อก่อน นะครับผิวขึ้นมันผิวขึ้นมันนะแล้วก็เป็นเนื้อเนี่ยนะครับมีสนิมแดงน้ำหมากสนิมน้ำหมากนะครับที่เขาเรียกกัน นะครับขึ้นเต็มองค์นะ มีคราบเอ่อเขาเรียกว่าคราบสนิมคราบเหงื่อใครที่เขาเคยใช้กันมานะ นะครับพระงั่งส่วนใหญ่นะครับเอ่อคุณให้สังเกต เอ่อ สัดส่วนของพิมพ์พระก่อนให้มันลึกคมชัดก่อน นะครับจำหน้าพระจำขนาดองค์พระเห็นองค์ประกอบต่างๆไหมครับ เอ่อไหล่นะครับ มือล่องเอ่อล่องแขน นะครับความลึกคมชัดนะครับหน้าตาดวงตา นี่ครับความลึกชัด นะครับมงกุฎเกศอันนี้ก็คือความลึกชัดเหมือนกันด้านหลังพลิกด้านหลังครับผมก็จะดูพลิกด้านหลังอันนี้คือ ทุกท่านก็ผมสำหรับคนไม่เป็นนะผมเองก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมอยากให้ ไม่รู้จะบอกท่านยังไงแต่ว่า บอกแบบที่ผมดูแล้วกัน ดูหน้า ดูหลัง ดูความลึก ขอบเส้นนะครับ ความลึกองค์ประกอบต่างๆเนี่ย มัน มันก็ต้องลึก อ่า พิมพ์มันต้องลึก แล้วก็พิมพ์เนี่ยจะล่ำ ดูอ่ะ พิมพ์ล่ำ เห็นไหม ใหญ่ไหม พิมพ์ล่ำใหญ่นะ องค์ของปลอมเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อมานะ องค์มันจะเล็กๆ องค์จะเล็กนะครับ องค์จะเล็ก พิมพ์ตื้น พิมพ์ฝ่อๆ เนื้อฝ่อๆ นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากนะครับ และอีกองค์ครับ อีกองค์ที่ เอ่อ ถึงแม้อ่อนสวยหน่อย แต่ว่า แหม มันก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าของแท้ๆมันก็ไม่ได้เจอบ่อย อ่ะ องค์นี้ องค์นี้ผมบอกเลยว่าของเก๊เยอะมากนะครับ ของเก๊เยอะมากนะครับ ดูเนื้อฮะ เนื้อนี่เหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียว อ่า เหลืองอมเขียว หล่อมามีเนื้อเกลือตรงตาหน่อย อ่า เป็นไง เกรดคดนะ โอ้ องค์นี้หล่อมาไม่สวยจริง เหมือนผม ผมสันนิษฐานนะ เหมือนหล่อมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หล่อด้วยความร้อนแล้วโลหะมันหลอมตกลงมาเนี่ย ตรงตรงเนี้ย ตรงตรงตาเนี่ยนะครับ เป็นก้อนโลหะ น่าจะข้างบนอ่ะ หลอมลงมาแล้วโดนตา นะครับ องค์นี้ อ่า คุณ คุณดูนะ ดูความลึกชัดของพิมพ์ก่อนนะครับ ร่องแขน ดูหน้าตาครับ หน้าตา อ่า ดูตา ตาแหลมๆอย่างเงี้ย อ่า ปากขีด ปากขีด นะครับ นิ้ว เห็นนิ้วมือไหม นิ้วกระดกเนี่ย นิ้วกระดกจะคล้ายๆกับ เอ๊ะ ผมจะเรียกยังไงดี เหมือนผลกล้วยอ่ะ กล้วยมันจะเป็นป่องๆแหลมๆ เห็นไหม ป่องๆแหลมๆ อ่า อ้วนๆ ป่องๆแหลมๆ แล้วด้านล่างเห็นไหมครับ <coughs> ก็จะมีความลึก มีความลึกตรงนี้ดูง่ายนะ มีคราบสนิมคราบอะไรความการใช้มาเนี่ย โอ้ ดูง่ายมากนะครับ พลิกหลัง โอ้ นี่ นี่ พลิกหลังนี่ผมบอกเลย ดิ้งดูง่ายเลย พระใช้มา เห็นไหมครับ เห็นคราบสนิมคราบอะไรไหม เนี่ย นะครับ พระใช้มาสึกหน่อย แต่ว่าจะมีคราบเห็นไหมครับ สนิมน้ำแดงเนี่ย ตรงเนี้ย จะให้เห็นว่า เห็นไหม เราเหมือนว่าเคย เคยถักเชือกตรงคอมา ตรง ตรงเนี้ย ตรงแขนเห็นไหม ถักเชือกใช้มา นะครับ ขนาดใช้มายังไงเนี่ย นะครับ เนื้อนี่ก็จะอมเขียวนะครับ เนื้อก็จะอมเขียว เนื้อหล่อโบราณเนี่ยนะครับ <coughs> ผมขอพูดอย่างนี้ครับว่า เอ่อ โลหะจะเป็นโลหะที่ เอ่อ ดูเก่านะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ จะบอกว่า เอ่อ ให้ดูมีตามุ้งนะครับ แต่ว่าตามุ้งอ่ะ ทุกท่าน ตามุ้งก็เกิดจากปฏิกิริยาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม บางคนชอบพูดเรื่องเกี่ยวว่าให้ดูทางวิทยาศาสตร์ คนก็เข้าใจอย่างหนึ่ง วิทยาศาสตร์คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว และสามารถทดลอง แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้ นั่นหมายถึงว่า หล่อโบราณ ถ้าคุณ เอ่อ มีอุณหภูมิไฟทำปฏิกิริยากับโลหะ เกิดตามุ้งขึ้นมานะครับ ในทางกลับกัน ปัจจุบัน ถ้าสมมุติว่ามีอุณหภูมิที่เท่ากันร้อนแรงเท่ากันนะครับทำปฏิกิริยากับโลหะมันด้วยความว่าวิทยาศาสตร์นะครับมันก็เกิดขึ้นตามมุ้งใหม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นโลหะนะครับดูเนื้อให้เป็นแบบนี้ครับ เนื้อละเอียด นะครับ ไม่ไม่ดูเป็นทองเหลืองไม่ดูแบบฉ่ำวาว นะครับไม่ดูแบบเหลืองอ๋อยดูเป็นเหลืองอมเขียว เหลืองอมเขียวเหลืองอมน้ำตาลอมทองคำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์เนี่ยบริบทการใช้ก็จะเป็นสไตล์นี้ไปก่อน นะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยดูพิมพ์ก่อน ดูพิมพ์ดูองค์ประกอบต่างๆความคมชัดลึก องค์นี้นะครับจะมีทั้งข้าวหลาม เต็มหน้าอกเต็มกับ ไม่เต็ม นะครับมีหล่อมาไม่เต็มกับไม่กับเต็ม นะครับเต็มเนี่ยจะหายาก นะครับองค์นี้ของปลอมมี เล็กกว่าสัดส่วนเล็กกว่า เดี๋ยวก่อนนะผมหาไม้บรรทัดแป๊บหนึ่ง เอออ๋อ <coughs> ผมไม่มีไม้นิ้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมวัดให้อ่ะ ดูเป็นเซนนะ อ่าสามเซน นะครับ สามเซนก็ น่าจะหนึ่งนิ้วมั้งนะครับ หนึ่งนิ้วได้ป่ะหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับ เอ่อของจริงต้องสามเซนนะองค์ใหญ่ล่ำนะเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์หนึ่งอ่าเปรียบเทียบ องค์ของผมนี่ องค์สวยแชมป์ นี่ครับเป็นไง เดี๋ยวผมอ่ะขยายออกก่อนปึ๊บอ่า องค์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากและเป็นพิมพ์ที่ผมชอบมากนะครับเก๊เยอะมากเห็นไหมฮะ อ่ะคุณดูผมให้เทียบเป็นไงคุณสังเกตหน้าตาซ้ายขวา เห็นไหมคุณสังเกตปาก คุณสังเกตร่องแขนคุณสังเกตนิ้ว นะครับคุณสังเกตฐาน นะครับร่องฐานอ่าบัวฟันเนี่ยฟันบัวเนี่ยนะครับซ้ายขวา เห็นไหมครับ ว่าความคมชัดเนี่ย ลึกเหมือนกันเลยนะองค์นี้เขตคด องค์นี้เอียงซ้ายนะครับ สวยองค์นี้สวยมากนะครับ อกข้าวหลามตัดใหญ่พิมพ์พิมพ์อกข้าวหลามตัดใหญ่ นะครับ อ่าองค์นี้เต็ม เต็ม ของปลอมจะ เอ่อ ของปลอมจะออกเนื้อฝ่อฝ่อนะครับเนื้อฝ่อฝ่อตื้นๆหน่อยนะครับองค์เล็กๆองค์เล็กๆหน่อยอ่ะด้านหลังพลิกด้านหลังพร้อมกันอ่าเห็นไหม ดูครับ ดูคราบสนิมเห็นไหมฮะคราบสนิมคราบอะไร ขออภัยนะครับวันนี้ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับโดนฝนมา แล้วก็มีไอมีอะไรหน่อยนะฮะ อ่าดูขอบฐานเส้นขอบฐานเป็นไงฮะคมชัดไหมอ่า นะครับ เอ่อเรา ผม เราดูง่ายๆที่ว่าดูพิมพ์ก่อน พิมพ์ ไหล่นะครับแขนแขน นะครับตั้งฉากเหลี่ยมเห็นไหม นะครับพิมพ์ลึกนะครับหน้าตาอ่าเนื้อแล้วค่อยมาดูที่เนื้อดูพิมพ์ดูหน้าตาแล้วค่อยมาดูที่เนื้อ นะครับอันนี้เอ่อผมก็ต้องบอกอีกอีกรอบว่า เอ่อ ไม่จำเป็นต้อง ต้องเอ่อยึดติดกับข้อมูลผมก็ได้แต่อยากให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวข้อมูลของผม เอาไปเป็นองค์ประกอบความรู้นะครับว่า เออองค์เนี้ย มันแท้แล้วเขาดูยังไงกัน ผมไม่ได้เกรดเหมือนเหมือนเหมือนคนอื่นเขานะแต่ว่า เราเองก็ศึกษา สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ย ดูแบบผมในระดับสายตาเพราะอะไรครับ ทุกวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรา ซื้อพระจาก ออนไลน์ สิ่งที่เราดูก็คือรูปภาพ เพราะฉะนั้นผมอยากทุกท่านเนี่ย ดูพิมพ์ให้มันชัดให้มันเป็นดูระดับสายตาเวลาเขาถ่ายในมือเนี่ยเห็นไหมครับพิมพ์ลึกหน้าตาลึกไหมฮะ ดูแขนเป็นเหลี่ยมไหมอ่ะแขนดูองค์ประกอบมันเป็นเหลี่ยมดูมิติของพระเห็นไหมครับ มันเป็นเหลี่ยมหน้าตาปากอ่ะคุณดูหน้าตาและปาก เห็นไหมครับ อ่าดูเส้นคอเห็นไหมเส้นคอ ดูข้าวหลามตัดเนี่ย องค์เนี้ยถือว่าหายากเพราะว่าข้าวหลามตัดเต็ม องค์เนี้ยไม่เต็มมันมีอยู่สองบล็อก นะครับและสำคัญเก๊มันก็มีอยู่สองบล็อกเหมือนกันแต่ว่าองค์มันจะเล็กกว่า อ่ะดูดิน อ่ะดูดิน <coughs> ดินมันก็จะออกเป็นโซนคล้ายๆกันน้ำตาลน้ำตาลนะฮะน้ำตาล ดินออกโซนน้ำตาล อ่าเห็นไหมฮะออกโซนน้ำตาล นี่ อืม อ่าเท่ากันเมื่อกี้สามเซนอ่าผมอ่าวัดต่อแล้วนึง อ่ะวัดวัด อ่า เห็นไหมฮะสามเซน นะครับ สามเซน อย่าพยายามเล็กกว่านี้นะครับอย่าพยายามเล็กกว่านิ้วประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะ สามเซนประมาณนิ้วนึงได้ไหมนิ้วนิดๆเนี่ย คือฐานเนี่ยนะครับก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับอย่าพยายามเล็กกว่าหนึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเอ่อของปลอมเนี่ยจะเล็กกว่านะครับเนื้อก็จะฝ่อกว่านะครับออกทองเหลืองเลย ออกทองเหลือง นะครับเนื้อไม่ใช่นะครับ อ่าอันนี้ผมให้ดูอันนี้อ่ะอีกองค์หนึ่งอันนี้อันนี้เก็บอันนี้ผมได้มาใหม่อ่ะองค์นี้นี่เกะโคดอ่ะอีกองค์นึงนะครับที่ผมได้มาก็จะเป็น เหมือนผมทำคลิปลงไปแล้วนะได้มาองค์แรกอ่ะอันนี้นะครับ องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกเกี่ยวกับสังขวานร ซึ่งผมมี เยอะ ไม่ก็ไปไปเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังพอมีอยู่ นะครับยังพอมีอยู่จริงๆสายตรงบางท่านมีเยอะมากเป็นเป็นกองทัพเลยนะ ผมนี่เทียบเขาไม่ได้เลยแต่ว่า เออเรามีโอกาสมามามาบอกเนี่ยก็ก็มาบอกแล้วกัน ว่า ของปลอมเป็นยังไงของแท้เป็นยังไงเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้เอาเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ สังขวานรมีเศียรโล้นด้วยอ่าผมมีของเก๊มาให้ดู นะครับ เอ่อของเก๊ที่ฝีมือขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ยังไม่เฉียบมากนะเฉียบนี่พิมพ์เหมือนกันแต่เนื้อไม่ได้ของเก๊เนื้อเนี่ยนะครับตรงหน้าอกเนี่ยเนื้อพวกนี้ เลอะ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 เหลืองนี่ไม่ใช่เหลืองเขียวนะ นะครับเหลืองไม่ใช่เหลืองเขียวนะ เหลืองแบบเหลืองเหลืองด้านๆน้ำตาลน้ำตาลเหลืองแบบเลอะเลอะอ่ะรู้ว่าจะรู้ว่าเนื้อฝ่อๆครับเนื้อฝ่อๆพุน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 เต็มองค์ นะครับพุนเต็มองค์อ่ะ องค์นี้นะครับองค์นี้ดูเหลี่ยมแขนเห็นไหมฮะความลึกตรงซอก นะครับความลึกตรงซอกใบหน้าอ่าใบหน้าดู นะครับจะมีความคมตรงใบหน้า นะครับใบหน้านี่เป็นเอกลักษณ์นะ ของเก๊ยังทำทำคล้ายแต่เนื้อไม่ได้ต้องบอกกับว่าเนื้อไม่ได้ นะครับ องค์นี้จะมีองค์ที่แบบ ตอกด้วยอ่าเป็นมีมีมีตะปูสังขวานรด้วย กับไม่มี นะครับด้านหลังอ่ะ เหมือนอินโดจีนอ่ะดูเนื้อเห็นปะ ดูคุณดูเนื้อโซนเดียวกันไหม เนี่ยพอมันเหลืองเขียวมันก็ดูคล้ายๆกันเหมือนกันเห็นปะเนื้อ เห็นปะเนื้อมันก็เหมือนกันเหลืองเขียวนะครับสำหรับคนที่ เหมือนเหมือนพวกคุณดูชินเนล่าอินโดจีนอ่ะคุณก็จะได้ได้โอกาสตรงนี้แหละพลิกปั๊บเนื้อหน้าโอ้พิมพ์ใช่เนื้อใช่ ซื้อเลยนะครับพรุ่งนี้ผมก็เอ่อได้ได้ดูจากภาพนะผมบอกก่อนได้ได้ดูจากภาพไม่ได้จากองค์จริงนะ เราเองก็ต้องดูระดับสายตาด้วยว่าเออสัดส่วนของมันเป็นยังไงองค์ประกอบต่างๆของเขาเป็นยังไงมีครบหรือเปล่า เนื้อหาพระนะครับเอ่อตรงนี้อกข้าวหลามอกเอ่อดอกจิกตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สองแบบเหมือนกัน นะครับตรงนี้จะมีขีดขึ้น ส่วนตัวนะครับขอบอกเขาส่วนตัว <coughs> ขออภัยครับ ส่วนตัวเรียกว่าขีดขีดต่อ ขีดต่อนะครับแต่อีกองค์นึงอีกอีกพิมพ์นึงจะเป็นแบบขีดตัดลงมา ผมเรียกว่าข้าวหลามขีดตัดนะครับผมเรียกว่าขีดตัดพิมพ์ขีดต่อขีดตัด เพราะฉะนั้น คนไม่เรียกแบบผมอันนี้ผมเรียกเอง เพื่อที่ว่าทุกท่านจะเห็นภาพแล้วจะเข้าใจได้ง่ายเอามาเลยดีกว่าแป๊บนึงนะ อ่ะองค์นี้ของปลอม เนี่ยของปลอม ดูหน้าตา อ่ะดูเนื้อก่อนอ่ะดูเอ๊ะ ซูมออกไม่ได้ละได้แค่นี้อ่ะ อ่ะดูเนื้อดูอะไรก่อนเนี่ยปลอม อันเนี้ยปลอมมาในในพิมพ์ที่เป็น อ่าเขาเรียกว่า ขีดตัดเห็นไหมขีดตัดลงมาตรงปลายเนี่ยขีดตัด ของแท้ขีดตัดมีนะแต่ว่านิยมน้อยกว่าของแท้มี ต้องบอกก่อนว่าของแท้มีนะครับดอกจิตเอ่อดอกเอ่อข้าวหลามตัดเนี่ยขีดตัดตรงนี้กับอ่าขีดต่อเห็นไหม จะมีเส้นต่อขีดขึ้นไปนะครับขีดขึ้นไป นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับสังขวานรเลยนะครับก็จะปีเอ่อของผมเก็บเก็บไว้ทั้งเอ่อ หลายบริบทหลายเนื้อหาท่านจะได้เห็น นะครับเอ่อมีหลายแบบอันนี้ก็จะให้ดูก่อนว่าอันนี้เก๊เห็นไหม เก๊แท้เนื้อต่างกัน อ่ะ อันนี้คือรมดำเก๊ อ่ะองค์นี้รมดำจากหิ้ง คุณเห็นความแตกต่างไหม ดำเทา ดำใหม่ เห็นไหมรมดำเก่ากับรมดำใหม่หิ้งอันซ้ายตรงเนี้ยอันนี้ผมได้จากบ้านเขามานะ คุณดู ยังแปะตั้งบูชาอยู่เลย นะฮะองค์เนี้ยองค์นี้เป็นเศียรโล้น อ่าพิมพ์แปะยิ้มพิมพ์ยิ้มไปเลยฮะเศียรโล้นนะหูยานเศียรโล้นพิมพ์หูยานนะครับพิมพ์ยิ้มนะครับองค์เนี้ยเนี่ยผิวหิ้งจริงๆ นะครับ ดูคุณดูแค่ผิวหิ้งเป็นไง ดูรมดำดูความเป็นผิวหิ้งกับรมดำอันนี้คือรมดำใหม่เห็นปะ เงาเชีย ดำออกเป็นเออเขาเรียกว่าออกยังไงออกน้ำเงินใหม่ๆองค์นี้เป็นเทาๆเห็นไหมมีค่าฝุ่นค่าราเกาะเป็นกระตังเลยแต่องค์นี้ผมให้ดูว่า องค์เนี้ย มันดำใหม่มาเนี่ย เห็นไหม ว่า ว่ามันเป็นแผ่นแปะๆเอาไว้ขาวๆแปะๆเห็นไหมขาวๆแปะๆเป็นแผ่นเอาไว้ให้ดูเก่า นะครับอ่า องค์นี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์ที่อ่าของปลอมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้อีกคลิปหนึ่งอ่าโอเคครับ นะครับเออส่วนคลิปนี้ผมก็นำมาให้เห็นถึงสามพิมพ์นะฮะและอีกสองพิมพ์ที่ได้มาใหม่ ที่ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายาก นะครับพิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่หายากแม้ว่าจะอ่อนสวยหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าโอกาสเจอที่แบบ เออโอกาสเจอเนี่ยมันก็น้อยแล้วเพราะปัจจุบันนี้ของเก๊ออกมาแล้ว นะครับแล้วองค์นี้ผมมองว่าก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสวยหน้าตาสวยอยู่แล้วแต่แค่หล่อผงไม่ติดแต่ด้วยความหาเก่าหายากเนี่ยผมคิดว่า มันก็คุ้มค่ากับการการลงทุนซื้อมาเก็บ องค์นี้ผมก็คงเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นข้าวหลามตัดใหญ่สร้อยสังวาลข้าวหลามตัดใหญ่ นะครับพิมพ์นี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ ถือว่าเป็นพิมพ์เล็กที่นิยม นะครับเก็บแหลมนิยม ซึ่งไม่ค่อยได้พบ ส่วนใหญ่เจอของเก๊นะ ส่วนใหญ่เจอของเก๊ นะครับ เห็นไหมฮะว่าอ่า ผมเก็บไว้องค์หนึ่งแล้วนะครับ อีกองค์หนึ่งก็ยังมาแล้ว มีมาสององค์แล้ว เก็บมาปี อันนี้ อันนี้เก็บมาปีแล้วนะ เก็บมาปีนึงแล้ว นะครับ องค์นี้เพิ่งได้มา เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นไง คุณดูแค่นี้ ดูแค่เนื้อ ดูตามซอก ดูพิมพ์ ดูองค์ประกอบ สัดส่วนขององค์พระ ดูมิติองค์พระ อ่า โอเคนะครับ เอ่อ คลิปนี้นะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ ผมเองได้อะไรมาก็เอามา เอามาโชว์นะครับ เอามาให้ท่านศึกษากัน เพราะสุดท้ายแล้วนี่นะครับ เอ่อ ทุกท่านก็ต้อง เขาเรียกว่า ก็ต้อง เอ่อ ศึกษาด้วยตนเอง นะครับ เอ่อ เมื่อเจอพระเนี่ย จากทางเว็บต่างๆ ก็ขออยากให้ใจเย็น นะครับ อยากให้ใจเย็น พระเนี่ย ถ้าเราดูเป็นหาไม่ยากหรอก แต่มันก็หายากแหละ แต่ว่าพอเราดูเป็นโอกาสที่เราจะเจอเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันกี่เปอร์เซ็นต์ มาแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจอของแท้ ถูกต้องไหมครับ ในขณะที่เราเนี่ย เอ่อ ไม่รู้ว่าของแท้เป็นยังไง ของปลอมเป็นยังไง อันเนี้ยก็ ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาเพิ่ม ผมเคยไปแบบท่าน ที่โดนเก๊มาเยอะ โดนเก๊มาเยอะ แล้วก็ตอนนี้พอเราดูเป็น โดนจนเป็น ซื้อของ ซื้อของแท้มาแพงหน่อย แต่มันก็เห็นไหมครับว่าสุดท้ายเราก็จับของเองได้ พอเห็นจากรูปภาพ ทุกวันนี้ท่านต้องทำความเข้าใจว่า เอ่อ ไม่ได้เดินหาของในสนาม บางท่านทำงานเหมือนผม นะครับ บางท่านทำงานประจำเหมือนผมนะฮะ ก็ ก็โอกาสเนี่ยก็ ที่จะเจอพระในสนามไม่มีแหละ ก็จะเจอหน้า Facebook แทน นะครับ หน้าเฟซ หน้าเพจ หน้ากลุ่ม เราเองก็ต้องแม่นเรื่องพิมพ์ เราเองก็ต้องแม่นเรื่อง เอ่อ สัดส่วนของ ของพิมพ์ ว่ามิติเป็นไงบ้าง มิติองค์พระนะครับ สัดส่วนองค์พระองค์ประกอบต่างๆ มีไหม นะครับ คราบสนิมความเก่า เนื้อโลหะเก่าๆ เป็นยังไง นะครับ เอ่อ ก็อยากให้ท่านค่อยๆศึกษา อย่าใจร้อนนะครับ ถ้าใจร้อนนี่ โดนเกนะ เพราะว่า ของเก่าทำเนื้อเหมือนเก่าได้ แต่ว่าพิมพ์ทำไม่ได้ เพราะขนาดสัดส่วนมันเล็กกว่า เออ เล็กกว่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ เอ่อนำสามองค์มา มา มาให้ท่านชมที่ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นอีกสองพิมพ์ที่ อ่า สองพิมพ์เนี้ยที่ ที่ถือว่า อ่า หายากนะครับ ของแท้ๆหายาก นะครับ แล้วผมจะไปทำคลิปอีกคลิปที่เกี่ยวกับ เอ่อ สังขวานรเลย แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งที่ผมมีของเก๊ซื้อมาแล้วเทียบให้ท่านดู เกี่ยวกับ เอ่อ พิมพ์เกตตุ่มนะครับ เก็บตุ่มพิมพ์โบราณ นะครับ องค์เนี้ยก็จะเป็นพิมพ์นิยมของเก๊ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ท่านชมอีก นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่ให้กำลังใจที่ทักข้อความมาแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ได้ได้ รับสารดีๆทั้งคำชมทั้งทั้งทั้งคำขอบคุณ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังให้ทุกท่านนะครับเอ่อได้รับประโยชน์นะครับในการในการชมคลิป สำหรับท่านที่เอ่อ เล่นหรืออยากเช่าพระงั่งนะครับไม่ต้องกลัวหรือกังวลว่าพระงั่งเป็นของต่ำไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพระงั่งเนี่ยเช่ามาแล้วจะจะให้โทษเราไหม นะครับให้โทษหรือให้คุณอยู่ที่ท่าน บูชาแบบไหน นะครับเหมือนที่ผมเคยบอกอุปมาอุปไมยกัญชา กัญชาถ้าท่านนำมารักษาโรคมะเร็ง หายไหมดีไหมดีแต่ถ้าสมมติ กัญชาท่านไปทำเสพอย่างอื่นเนี่ย มันก็ให้โทษท่านมันก็เหมือนกับพระงั่งนะฮะ ถ้าท่านบูชาดี นะครับในสายพุทธคุณไม่จำเป็นต้องโอ้โหไปบูชาเลือดไปบูชาของดิบอย่างนั้นเนี่ยแรงไป นะครับทำให้ท่าน บูชาท่านเขาเรียกว่า บูชาท่านแบบพระแบบเทพแบบเทวดาท่านก็ได้พระงั่งแบบเทพเทวดาแต่ท่านบูชาแบบผี ท่านก็ได้เช่นนั้น นะครับ เอ่อหวังว่าคลิปนี้ก็ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยดูคลิปของอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับที่เป็นประโยชน์แล้วก็เอ่อเก็บเก็บข้อมูลเก็บความรู้ต่างๆเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบความรู้ของท่าน นะครับจริงๆแล้ว เอ่อ พระงั่งเนี่ย เอ่อดูไม่ยาก เพียงแต่ว่าท่านตอนนี้ ยังไม่ชำนาญ หรือยังดูไม่เป็นเท่านั้นเอง หรือท่านยังไม่เจอของแท้ ถ้าท่านได้เห็นอย่างที่ผมเห็น ถ้าท่านได้ได้ได้จับได้เห็นของแท้ได้เรียนรู้ อย่างที่ผมเนี่ย ท่านก็เก่งได้ท่านก็สามารถจับเองได้ นะครับไม่มีใครที่ไม่โดนของเก๊มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน นะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากครับแล้วก็อยากให้ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับสังขวานร นะครับองค์นี้ผมก็ เป็นพิมพ์หนึ่งที่ผมนิยมมากส่วนตัวผมนะผมชอบเพราะประสบการณ์ผมเยอะ เอาไว้เรื่องประสบการณ์เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็ เออมีหลายท่านที่ เอ่อข้อความ Facebook มาหาผมนะครับมาเล่าประสบการณ์มามามาบอกผมมาคุยกับผมก็ ก็ไม่เหงาครับก็ไม่เหงาก็ขอบคุณเดี๋ยวเผื่อเอาเอาเอาข้อมูลเอาข่าวสารที่ท่านสื่อมาให้ผมเนี่ยเอามาเล่าเอามาเล่าต่อ นะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณครับสำหรับติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อขอขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ